ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวระบบสายฟรีทุกท่านกันนะครับผมแล้วเนี่ยกลับกันมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี ยู จี ซี นะครับผมซึ่งของนี้นะผมที่ผมพามาตามหากันนั้นเพื่อนนั่นก็คือพวกเซตแดงอาวุธแดงอันนี้นั่นเองนะเพื่อนโดยของพวกนี้นะผมแจกกันทั้งหมดเนี่ยอย่างละ ห้าพัน ชิ้นนะผมและตอนนี้เนี่ยออกไปประมาณอย่างละพันนิดๆแล้วนะครับส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นกันในวันนี้นั่นคือ map Quest Cut นั่นเองนะผมซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ หลังจากที่เพื่อนเข้ามาในเกมนะผมโดย quest วันนี้นะเพื่อนใครที่เข้ามานะผมให้เพื่อนวิ่งมาตรงนี้ก็ได้หรือเพื่อนจะกดทางด้านซ้ายมือก็ได้นะผมที่เขาจะเขียนว่า ฟรี ยู จี ซี ตรงนี้นั้นเพื่อนนี้เลยครับผมของที่เขาให้เราทำนั้นเพื่อนวันนี้นะครับเขาให้เราเก็บตัวทั้งหมดเนี่ยเป็นจำนวน สี่ร้อยห้าสิบ ตัวนั้นเพื่อนเห็นไหมนี่เลยจริงๆเนี่ยมันมีมากกว่า สาม อย่างที่ผมบอกไปนั้นเพื่อนแต่ผมจะมาแนะนำแค่ สาม อย่างเท่านั้นนะผมอ่ะส่วนวิธีการทำนะผมสำหรับการหาตั๋วนะผมอันนี้เนี่ยเพื่อนๆต้องแข่งมินิเกมนะผมซึ่งมินิเกมเนี่ยผมบอกเลยก็ไม่มีอะไรยากนั้นเพื่อนเป็นมินิเกมสั้นๆนะผมใช้เวลาประมาณ สามสิบ วินาทีเนี่ยก็จบเกมแล้วนะผมแต่ใครที่เข้ามาใหม่นะเพื่อนอันนี้นะเพื่อนๆต้องแข่งขันกันนิดนึงนะผมเพราะถ้าคนไหนที่เข้ามาใหม่เนี่ยไม่มีทีมหรือว่าไม่มีเพื่อนเนี่ยที่เป็นงานเนี่ยผมบอกเลยกว่าจะได้ตั๋วนี่ช้านั้นเพื่อนหรือว่าถ้าเพื่อนคนไหนที่ไม่สะดวกเนี่ยอันนี้เพื่อนสามารถเล่นห้องคนน้อยๆแบบผมอย่างนี้ก็ได้นั้นเพื่อนมันจะได้ไม่ต้องแข่งขันกันเยอะผมโอกาสอย่างน้อยเนี่ยมันก็หนึ่งในสามนั้นเพื่อนอ่ะก็ประมาณนี้ละกันนั้นเพื่อนสำหรับการหาตั๋วนะถ้าเพื่อนๆคนไหนนะผมที่เก็บตั๋วจนครบเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถมาแลกตรงนี้ได้เลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับผมสำหรับวิธีการหาตั๋วนั้นเพื่อนซึ่งตั๋วนะครับเขาจะมี drop อยู่ตาม map นั้นเพื่อนฟังไม่ผิดนะผมตั๋วเนี่ยมันจะมีตั๋วทองที่อยู่ใน map อยู่นั่นเองนั้นเพื่อนซึ่งตั๋วทองอันนี้นะเขาจะสุ่มเกิดให้เพื่อนนะผมเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตตัดภาพแล้วก็ใส่แทนให้เพื่อนดูเลยละกันนะผมผมขี้เกียจมานั่งรอตั๋วมันเกิดนั้นเพื่อนเพราะตั๋วเนี่ยพอเมื่อกี้ผมก็ไปลองเก็บมาเนี่ยตั๋วทองภายใน map นะผมมันจะตกอยู่ที่หนึ่งตั๋วเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณห้าเท่านั้นนะผมก็ก็เยอะนั้นเพื่อนตั๋วฟรีครับผมใครไม่อยากได้บ้างอ่ะก็เก็บไปนะผมใครที่เก็บตั๋วได้เยอะเนี่ยก็สามารถได้ตั๋วไปแลกไวขึ้นนั่นเองนั้นเพื่อนอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนั้นเพื่อนก็ให้เพื่อนวิ่งเข้าวงแล้วก็เล่นมินิเกมต่อได้เลยครับผมจนเพื่อนๆแต้มครบนะผมเพราะตอนนี้เนี่ยผมก็มีอยู่ห้าร้อยแต้มนั้นเพื่อนละห้าร้อยแต้มของผมเนี่ยผมจะยังไม่แลกนะเดี๋ยวผมค่อยไปแลกทีเดียวกันนะผมผมจะใช้ทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่วะสามอันพันสามห้าสิบอ่ะประมาณนี้ละกันนั้นเพื่อนแล้วเดี๋ยวผมตัดมาอีกทีนะผมตอนที่ผมแลกของเลยละกันนะผมโอเคครับผมเหมือนน้องจะไม่หยุดพี่ก็ขออนุญาตหวดเลยละกันเพราะพี่มี auto นั่นเองนั้นเพื่อนสู้กับเราก็ไม่น่าไหวหรอกเรามันตึงเกินต้านนะมา มา มา เฮ้บ โอเคเราน่าจะชนะนั้นเพื่อนโอเคครับผม เอ้า เจ็ดโอเคเรียบร้อยผมชนะสองคนนะผมผมก็มีแต้มทั้งหมดเนี่ยหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแล้วนั่นเองนั้นเพื่อนทีนี้นะเดี๋ยวผมจะไปได้ของให้เพื่อนดูกันก่อนเลยละกันนะผมใครที่เจอตั๋วในแบบเนี้ยอันนี้เพื่อนๆอย่าลืมไปเก็บกันก่อนนะผมอ่ะแล้วก็ใครที่เก็บตั๋วจนครบแล้วนั้นเพื่อนให้เพื่อนทำการมาแลกของตรงนี้ได้เลยนั้นเพื่อนผมจะแลกสามอย่างนี้ละกันนั้นเพื่อนอ่ะเริ่มจากอะไรดีเริ่มจากทวนอ่ะทวนนี้ละกันนั้นเพื่อนซื้อได้เลย แล้วก็อันที่สองครับผมมีดเล่มนี้ละกัน โอเค แล้วก็อันที่สามครับเพื่อนๆขวานซิ่ง โอเค สวยงามครับผม จากนั้นเหมือนเดิมนั้นเพื่อนเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะออกไปดูแล้วกันนะผมว่าหน้าตาหลังใส่ของทั้งสามชิ้นนี้เป็นยังไงนะครับ accessory ส่วนหลังทั้งสามชิ้นเลยนั้นเพื่อนนี่เลยอ่ะเริ่มจากทวนกันเลยแล้วกัน ทวนก็เฟี้ยวอยู่นั้นเพื่อน อืมใช้ได้อยู่ โอเคผมดูเลขสักนิดนึงเลขที่ออก ปั๊บอุ้ยห้าหนึ่งเฮ้ยรอเนี่ยได้ห้าห้าแล้วนะโหเสียดายว่ะอ่ะต่อไปผมชิ้นต่อไปนั้นเพื่อนมีดนะผม อุ้ยมีดโคตรโก้ มีปีกนี้ด้วยโอเคครับผมดูเลขสักนิดนึงเลขที่ออก ปึ้ง หนึ่งสองหกสามโอเคก็ได้อยู่ครับผมพันสองอ่ะเลขแล้วการต่อไปครับผมขวานซิ่งนั้นเพื่อนโอ้โหอันโคตรเล็กหรือว่าจะอันใหญ่เฟี้ยวๆไม่เฟี้ยวเลยเอาผม เก้าหกสามนั้นเพื่อนอ่ะก็เป็นของฟรีง่ายทั้งสามชิ้นนั้นเพื่อนซึ่งเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับผมแล้ว อี พี หน้าผมจะพาไปรับอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะจ๊ะ